ผม ง่วงแก้ง่วงบักนาวครับผม ใส่ปลาแดกใส่น้ำตาลใส่บักพริกผงใส่น้ำปลา อืม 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 อืมแซ่บ อืม จุ่มแม่งจ้ะ ตาสว่างเลย เดมอน อายปิ๊งปิ๊งอืม อืม อ่า จุ่มแมงค่ะ สวงสวง แก้ไอพร้อมอีกจะข้ามมานะอืม อืม มันกิ้งลง